What's up guys สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่Chatswood นะครับ ก็หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ร่วมเชียร์ สิงห์บลูกันไปแล้ว ก็ผลออกมา เอาใจสปอนเซอร์อีกตามเคยครับ 3-3 ครับ เชลซีเซาท์แฮมป์ตัน ก็ เชียร์กันต่อไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้นี่ เอาใจ คนพาไปเที่ยวนะครับ แต่ว่าเราจะพาไปกันที่ไหน เดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่Tallawong Station นะครับ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้าย ของเส้น Metro นะครับ เผอิญวันนี้เป็น Trackwork ก็เลยทำให้เราต้องเดินทางโดยใช้บัส แต่ว่าการเดินทางโดยบัสก็คือเป็นการทดแทน รถบัสโดยทดแทนรถไฟโดยรถบัสนะครับ ซึ่งไม่มีการเสียตังค์ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับ วันนี้เรามา เที่ยวกันไกลเหมือนกัน รู้สึกจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แถวนี้เดี๋ยวลองเดินสำรวจดูครับว่ามีอะไรบ้างครับสำหรับ ที่Tallawong เนี่ยครับ อันนี้เป็นตู้ machine นะครับ ในการเติม บัตรเติมจำนวนเงินลงไปในบัตรนะครับ เรียกว่า top up จ้างรถส่วนตัวมา ให้มาขับครับ ไม่มีคนเลยครับผม